ทางคุซึมะนะครับได้ออกมา confirm และยืนยันว่า Shibarium จะมีการเฉลิมฉลองแน่นอนและจะไม่มีการเลื่อนถ้ามีการกำหนดวัน ฉะนั้นรายละเอียดเป็นอย่างไรและเรื่องของวาฬเป็นอย่างไรในวันนี้เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับวันนี้เรามาติดตามเหรียญ SHIBA INU ด้วยกันนะครับก็จะมีอยู่สองประเด็นนะครับประเด็นแรกก็น่าจะเกี่ยวกับวาฬแล้วก็เรื่องของการเผาขอทบประเด็นเดียวกันนะครับและประเด็นที่สองคือเรื่องของ Shibarium นะครับก็มีการยืนยันออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าจะมีการประชาสัมพันธ์ยังไงนะครับแล้วก็ให้คำยืนยันกับชุมชนด้วยนะครับด้วยสาเหตุอะไรเราก็ต้องไปติดตามการวิเคราะห์หลังคลิปนี้อีกทีโอเคครับเรามาในข่าวแรกกันก่อนนะครับเนื่องจากว่าก็ในช่วงวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับเนื่องจากท่ามกลางตลาดคริปโตท่ามกลางความสับสนโอลหม่านนะครับก็มีการลดลงมากกว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเราก็มีการติดตามเรื่องของวาฬ alert นะครับธุรกรรมเกี่ยวกับวาฬนะครับเขาก็บอกว่าอ่านี่คือคือเหตุผลที่ทำให้ราคาของ SHIBA INU ลดลงนะครับเนื่องจากว่าวาฬมีการย้ายเหรียญ SHIBA INU มากกว่า สี่แสนสี่หมื่นสามพัน ล้านเหรียญนะครับมูลค่าประมาณ ห้าจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์นะครับในธุรกรรมเดียวนะครับก็เลยทำให้ทำให้ราคาเนี่ยปั่นป่วนสักนิดหน่อยนะครับแต่ทรงของชิบะก็ยังดีอยู่นะนะครับแทนที่เออถ้าเกิดตลาดมันเกิดการแพนิคนะครับบิตคอยน์มีการเทขายชิบะควรจะย่อมากกว่านี้แต่ว่ามันไม่ใช่การขายสักทีเดียวนะครับมันเป็นการย้ายกระเป๋านะครับเขาก็บอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยอ่าไอการทำธุรกรรมนะครับจะเป็นอยู่ในกระดาน โอ เค เอ็กซ์ นะครับแล้วก็มีข้อมูลอีกอันหนึ่งคือข้อมูลที่ได้จาก CoinGlass นะครับแสดงให้เห็นว่า SHIBA INU Coin เนี่ยก็ประมาณ สามจุดห้าห้า ล้านดอลลาร์นะครับมูลค่าประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ก็คือประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านเหรียญนะครับได้ถูกชำระออกตลาดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือมีการขายทิ้งนะครับและก็มีการชำระบัญชีของตลาดคริปโตทั้งหมดประมาณ สองร้อยสามสิบเก้า ล้านดอลลาร์นะครับใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเทรดเดอร์กว่าประมาณ ห้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า รายได้ทำการขายออกไปนะครับเพื่อจะเอากำไรกลับมานั่นเองนะครับแล้วก็เนี่ยเป็นบัญชีที่ใหญ่ที่สุดเดียวที่มีมูลค่าประมาณ สามจุดสองสาม ล้านดอลลาร์นะครับในการ ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่จะเกิดการให้ SHIBA INU เนี่ยเกิดการ เทขายเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มีการย้ายเพื่อจะ รักษามูลค่าของมันนะครับ คือไม่ใช่เป็นการขายแบบหนัก นะ แต่เป็นการขายแล้วก็เป็นการย้ายเพื่อจะ ทำกำไรในระยะยาวนะครับ แล้วก็มีข้อมูลอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเหตุผลหนึ่งที่วาฬ ไม่ทำการขายนะครับ เป็นหัวข้อใหญ่มากๆในวันนี้ก็จะเป็นประเด็นเดียวกัน นะครับ คือ อ่าเป็น unknown wallet นะครับ เผาชิบะประมาณ สิบ ล้าน ตัวในธุรกรรมเดียวนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าจำนวนประมาณ สิบสองจุดเก้าสี่ ล้านชิบะนะครับ ถูกจำกัดไปแล้ว ใน อ่าประมาณ สิบ ล้านตัวนะครับ ในวันที่ผ่านมานะครับ ในเพียงแค่ธุรกรรมเดียวเท่านั้น ซึ่งช่วงนี้นะครับ เขาก็เร่งเผาโทเค็นเพิ่มเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณ สิบสองล้านเก้าแสนสี่หมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ดอลลาร์นะครับ หรือว่าเป็นชิบะต่อดอลลาร์นะครับ ฉะนั้นธุรกรรมทั้งหมดประมาณ สิบ รายการภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ข้อมูลนี้มาจาก Shibburn วันที่ สิบเก้า มกราคม ปี สองพันยี่สิบสาม ไปหาดูได้ใน Twitter เลยนะครับ ก็มีการ การการ เผานะครับ ฉะนั้น การเผาเนี่ยทั้งหมดนะครับ ผ่านองค์กรโดย Mysterious Wallet นะครับ ก็เป็น Dead Wallet นั่นเองนะครับ เป็นธุรกรรมการเผานะครับ ฉะนั้นก็มีการระบุใน etherscan dot io ด้วยนะครับ การ burn ทั้งหมด และจะมีการ burn มากขึ้นในอนาคต ถ้าเกิดมี Shibarium เกิดขึ้นนะครับ ใน Shibarium แอล สอง หรือ Layer สอง นั่นเองนะครับ วันนี้ก็มีการ confirm นะครับ จากคุซึมะ นะครับ เจ้าของหรือ ซี อี โอ นะครับ Shytoshi Kusama เป็นผู้ก่อตั้งละกัน ของชิบะนะครับ ได้ออกมา confirm Shibarium Layer สอง เอง คือสงสัยนะ อ่า คุณคุณ Shytoshi Kusama นะครับ เป็นคนดูแลโปรเจกต์ได้ออกมา confirm เองเลยนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการเฉลิมฉลอง Shibarium นะครับ ในนี้นะครับ เขาได้ระบุว่าอะไรนะครับ เป็นน่าจะเป็นทวิตเตอร์ของคุณ Shytoshi Kusama นะครับ เขาบอกว่าหลังจากการเปิดตัว ฉันไม่คิดว่าผู้คนจะเฉลิมฉลองนะครับ ฉันคิดว่าผู้คนจะเริ่มสร้างเชื่อมโยงและทำงานร่วมกันอย่างรวดเร็ว อันนี้นะครับก็เป็น ของคุณคุสมาหรือ Shytoshi Kusama นั่นเองนะครับ แล้วเขาก็มีการเพิ่มอีกนะครับ ในรายละเอียดว่าการรวมเป็นหนึ่งสาเหตุของการเฉลิมฉลอง อยู่ที่นั่นแน่นอน แต่งานเริ่มต้นขึ้น เริ่มต้นอย่างแท้จริง คุสมาเขากล่าวเสริม ฉะนั้นใน layer ที่สองเขาบอกจะไม่มีการเลื่อนแล้วนะครับ พูดคำไหนคือคำนั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเป็นเหมือนตอน เดือนธันวาคมนะครับ อยู่ดีก็ นับเลขถอยหลัง คนก็คิดว่า Shibarium มาแล้วนะครับ ผลปรากฏว่าเป็นการอัปเกรดเว็บไซต์ แล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ที่ผิดพลาดเนื่องจากมีเพจหรือ Twitter ปลอมนะครับที่เกิดขึ้น ก็เลยทำให้ ทาง Shytoshi Kusama ก็ต้องออกมายืนยันเองเลยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์นะครับ เขาออกมายืนยันเองเลย คือออกโรงเองเลยนะครับ ต้องการที่จะให้คนเนี่ยเข้าใจแผนของชิบะร่วมกันนะครับ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ โดย Unification นะครับ ก็เป็นคนที่ดำเนินเรื่องเกี่ยวกับ Shibarium Layer ที่สองนะครับ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ เราก็ต้องติดตามในคลิปอื่นๆนะ เราก็จะมาอัปเดตรายวันนะครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ เราก็มี กลุ่มชิบะด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ไปให้ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็หวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
กระดาน เอ็กซ์ ที เป็นกระดานระดับ tier สอง อยู่อันดับที่ ยี่สิบห้า เอ็กซ์ ที มีการใช้งานง่ายและมีเหรียญกาวเยอะมากเลยนะครับ รวมถึงมี เหรียญของตัวเองด้วยนะครับ การใช้งานคล้ายๆกับ Binance นะครับ คุณเคยใช้ Binance ยังไง คุณสามารถใช้ เอ็กซ์ ที ดอท คอม ได้อย่างนั้นนะครับ มีทั้ง อ่า Saving นะครับ มีทั้ง อ่า Staking ด้วย นะ เราก็มีการ ใช้ Staking พวกฝากยาว ฝากสั้นก็ Saving นะ มี เอ็น เอฟ ที ขายด้วยในนี้นะครับ เราก็มีฟังก์ชันอะไรที่ คล้ายๆกับ Binance นะ คุณใช้ Binance ยังไงนะครับ รวมถึง ใช้ เอ็กซ์ ที ได้อย่างนั้น มี support ด้วยนะครับ คุณสามารถติดต่อได้เมื่อยามมีปัญหานะครับ เข้าถึงง่ายนะครับ ฉะนั้นมีระบบการเทรดนะครับ เห็นไหมนะครับ มีทั้งกระดาน Spot Future Zone นะครับ คุณจะเทรดเหรียญตามโซนต่างๆได้ Metaverse นะครับ เกส เว็บ สามจุดศูนย์ Grayscale นะ เหรียญที่ที่สาย Grayscale เขามาลงทุนกันนะนะ แล้วก็ Fan Token นะครับ Doge นะ นะครับ Doge นี่คือคู่เทรดเหรียญมีมนะครับ โอ้ก็มีเหรียญกาวเยอะแยะมากมายเลย สามารถเข้าไปหาได้ โอ้โห ขนาดผมหมุนอย่างเงี้ย ผมยัง ยัง เลื่อนหลายครั้งเลยนะครับ เหรียญ DAI นะครับ ที่เป็นสกุลของ DAI เนาะ Index นะครับ Index Market นะตัวนี้ก็เป็นเหรียญที่เล่นในพวกกองทุนต่างๆนะครับ มันก็จะมีการจัดการนะครับ คุณอยากจะอยากจะเทรดอยากจะอะไรอย่างเงี้ย คุณก็สามารถเล่นตรงนี้ได้ เพราะว่าเขาจะจัดการเหรียญในกลุ่มเหรียญของให้กับสำหรับคุณนะครับ ก็มีเยอะแยะมากมายนะ เหรียญกาวเหรียญอะไรพวกนี้ มีระบบเทรด มีระบบฟิวเจอร์นะครับ เยอะแยะเลยนะ มี อี ที เอฟ ด้วย มี Margin มี Index นะครับ รวมถึงระบบจัดการกระเป๋าต่างๆนะครับ ก็มีการจัดการกระเป๋าเยอะ Wallet Spot Fiat Margin Future Order อย่างอื่นนะนะครับ ก็ถือว่าคุ้มเลยนะครับ กระดาน เอ็กซ์ ที ใช้ง่ายนะครับ แล้วก็คุณเคยใช้ Binance มายังไง เอ็กซ์ ที อย่างนั้นก็ไม่ได้ต่างกันนะครับ แล้วก็มีระบบที่ดีนะครับ ก็กระดานอันนี้อยู่อันดับที่ ยี่สิบห้า นะครับ ก็มีฟังก์ชันอะไรมากมายนะครับ แต่ส่วนใหญ่ทางแอดนะครับ ทางช่อง Coin New Moon ของเราก็จะใช้ในการซื้อเหรียญกาวนั่นเองนะครับ หรือเหรียญต้นน้ำนะ ฉะนั้นข้อมูลเราฝากกระดาน เอ็กซ์ ที ดอท คอม ไว้ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตาม